สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแบบรวดเร็วนิดนึงนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรีวิวงานป้ายคิงค่ะนะคะรหัส แอล ซี เอส นะคะ เป็นงานชุดเอี้ยมนะคะ ผ้าคอตตอนลูกค้าขานะคะ ตัวนี้งานจากจีนแฟชั่นสวยมากๆลูกค้านะคะ ยกกระสอบแบบ เก้าสิบ กิโลนะคะ ลูกค้าขา สีสัน colorful ถูกใจสายแฟชั่นแน่นอน ใครที่ขายแนวเอี้ยมนะคะ ชุดเอี้ยมผ้า คอตตอนหรือจริงๆงานเอี้ยมที่เป็นแนวแฟชั่นประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะ จัดรหัสนี้ได้เลยนะ รหัส แอล ซี เอส ค่ะนะคะ ราคาแนะนำให้สอบถามกับหลังบ้านอีกทีนึงนะแม่นะ เปิดมาก็จะเป็นสไตล์เอี้ยมนะคะ กางเกงนะคะ ขาสั้นขายาวนะคะ มีเป็นกระโปรงอย่างนี้ก็มีนะ เออคละหลายๆแบบนะคะ เอี้ยมแบบชุดหมี เอี้ยมแบบครึ่งตัวนะคะ มีผ้าคอตตอนทั้งแบบคอตตอนเอ่อคอตตอนแข็งเนี่ยคอตตอนผ้ายืด โอ้รวมมิตรกันมาหมดเลยค่ะ จำนวนตัวคร่าวๆก็ตกเฉลี่ยประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ ลูกค้า แนวชุดหมี อ๋อ ชุดหมี เอี้ยมนะคะ งานเต็มตัว งานครึ่งตัว งานขาสั้น งานขายาว คือรวมมิตรคลาทรงมาเลย เนื้อผ้าคอตตอนสวยมาก ปกติเราจะเห็นงานเอี้ยมแบบนี้นะลูกค้า เฉพาะผ้าแบบผ้ายีนเนาะแม่ เจอแต่แบบผ้ายีน นะคะ วันนี้เอาแนวแฟชั่นแฟชั่นนะคะ มาเปิดให้ดูด้วย อ๋อ ไซส์นะคะ ตามสไตล์สาวเอเชียนะคะ ตัวเล็กตัวน้อย เอส เอ็ม แอล ผสมกันไปนะคะ ลูกค้า แต่หลักๆคือเน้นสีสันที่มากขึ้น เน้นความแฟชั่นนะคะ ลูกค้าขามากกว่างานปกติทั่วไปนะ เพราะปกติลูกค้าจ๋าถ้าเกิดเคยใครเคยเปิดแบบว่า เค ดับเบิลยู อี ห้าสองศูนย์ นะคะ หรือว่างานเอี้ยมรุ่นอื่นๆ อาจจะติดเน้นแนวผ้ายีนนะคะ ผ้ายีนสีน้ำเงินอย่างเงี้ย เออ ผ้ายีนไปค่อนข้างเยอะ รุ่นนี้ก็มีความแฟชั่นนะคะ ขยับขึ้นมา หลักๆ รุ่นนี้จะออกเป็นงานเอี้ยมกางเกงนะคะ ลูกค้าขา เอี้ยมกางเกง ชุดเอี้ยมกางเกง ชุดหมีนะนะคะ ผ้า คอตตอน คอตตอนเป็นจริงๆเป็นคอตตอนแบบกึ่งดีนิมด้วยนะ มีความยีน มีความลูกฟูก เออ มีความเป็นทรงอยู่ทรงนะแม่นะ สีสันเนี่ย colorful มากๆ ดูจากชั้นผ้าก็ได้ ม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนี่คือมีผสมไปเลยลูกค้านะคะ อาจจะมีติดปนแนวพวกแบบว่าคอตตอนแฟชั่นที่เป็นผ้าบางๆผสมไปด้วยนะคะ ลูกค้าเฉลี่ยอย่างที่พลอยบอกเลย เอ่อ สองร้อยจนถึง สองร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะคะ ใครที่ขายงานเอี้ยมขายงานแฟชั่น แฟชั่นทั้งร้านแบบว่าราคาเดียวนะคะ จะหยิบจับรหัสตัวนี้ King แอล ซี เอส ไปพ่วง ไปแขวน ไปขายในร้านเพิ่ม ทักแชทหาน้องแอดมินได้เลย สำหรับกระสอบรีวิวตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะ วันนี้น้องๆแอบเอามาเปิดรีวิวให้หลังบ้านนะคะ ลูกค้า ใครที่อยากได้กระสอบรีวิวก็ ซี เอฟ ลูกรีวิวนะคะ กับน้องแอดมินได้มีส่วนลดเพิ่มให้กระสอบละ สามร้อย บาทนะคะ เออ เคาะกระดิ่งก่อนเคาะกระดิ่ง นะคะเอี้ยมมีหลายทรงนะลูกค้ามีทั้งแบบสายปรับได้สายปรับไม่ได้งานตะขอแฟชั่นสายแฟชั่นนะคะคอตตอนหนาบางลูกฟูกอ่ามีติดกระโปรงผสมบ้างเล็กๆน้อยๆแต่หลักๆจะเป็นงานกางเกงนะคะที่ออกลูกค้าเฉลี่ยก็ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ออกหลายๆทรงสั้นมั่งยาวมั่งคละกันมานะลูกค้านะออกแบบไหนมากน้อยต้องไปลุ้นกันอีกทีนะคะนะแต่ว่าเอี้ยมทรงแบบเนี้ยสีสันแฟชั่นเนี่ยหายากนะงานญี่ปุ่นไม่ค่อยทำแม่ญี่ปุ่นเกาหลีส่วนใหญ่จะทำเป็นเอี้ยม เอี้ยมยีนเลยนะคะหรือไม่ก็จะใส่ในกระสอบจัมสูทเลยค่ะลูกค้านะแต่ว่าตัวนี้เอี้ยมคอตตอนสีสันแฟชั่นสวยมากๆจะซื้อคู่กับเอี้ยมยีนก็ได้ถ้าใครที่ขายแนวเสื้อผ้ายีนหรือว่าแนวจัมสูทนะคะชุดเอี้ยมแบบเนี้ยเออไปขายแนวงานวินเทจได้ไปขายแนวชุดหมีชุดช่างเออชุดอะไรเงี้ยใส่น่ารักน่ารักแฟชั่นอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะลูกค้ายังมีพร้อมส่งอยู่นะตัวนี้น่าจะว่างเฉพาะกระสอบรีวิวนะลูกค้านะเพราะว่าตัวนี้เปิดเปิดทำรีวิวนะคะหนึ่งกระสอบสุดท้ายเลยแต่ใดๆก็คือถ้าเห็นคลิปนี้รันทางหน้าเพจลูกค้าสามารถทัก inbox มาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยจ้ะ งานน่ารักออกเยอะมากแม่งานน่ารักน่ารักออกเยอะนะนะคะมีคละทุกสีเลยรุ่นนี้นะคะม่วงน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงสีพาสเทลสีแฟชั่นนะคะสายกระดุมปรับได้สายเอ่อบางบางตัวเขาจะเป็นสายแบบสายสายตายเลยนะลูกค้าสายแบบว่าสายเย็บเลยก็มีนะคะสาวๆบางคนชอบแบบสั้นสาวๆบางคนชอบแบบยาวรุ่นนี้ก็จะคละนะคะไปหลายๆแบบเลยนะคะใครที่เห็นรีวิววันนี้แล้วถูกใจชอบรหัสที่เปิดอยู่ King แอล ซี เอส ค่ะลูกค้า King แอล ซี เอส นะคะมีของพร้อมส่งแค่หนึ่งลูกเท่านั้นเลยคือลูกที่รีวิวนะวันที่รีวิวนะแต่ถ้าเกิดแม่เห็นคลิปนี้รีรันแล้วชอบอยากได้ลูกใหม่ก็ทักแชทมาสอบถามกันได้จากวิสัยฝ่อมีความใส่ฝ่อนะเออใส่ฟงใส่ฝ่อได้แม่ match กับเสื้อยืดน่ารักน่ารัก match กับคอเต่าสำหรับฤดูหนาวได้นะคะ match กับเสื้อ crop สวยๆก็ได้เช่นกันลูกค้าแล้วแต่คุณลูกค้าจะขายยกเซตหรือขายเป็นชิ้นแยกทำได้หมดเลยค่ะนะคะใครอยากใช้หลายกระสอบนะคะอยากสอบถามราคาส่งทัก inbox มาสอบถามได้เลยสำหรับค่าจัดส่งรุ่นนี้เท่าไหร่เป็นงานจากจีนเก้าสิบกิโลลูกค้าค่าส่งภาคกลางเริ่มที่สี่ร้อยห้าบาทภาคเหนือภาคอีสานสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทแล้วก็ภาคใต้นะคะประมาณห้าร้อยกว่าบาทประมาณนี้คุณแม่เอาให้แน่ชัดก็ส่งที่อยู่นะคะส่งชื่อ อำเภอนะคะชื่อหมู่บ้านจังหวัดมาสอบถามกับแอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะมีน้องน้องๆแอดมิน standby ตอบตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสามทุ่มทุกวันจ้ะ นะคะ เห็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วลูกค้าขออนุญาตโกยไปด้านล่างๆนะ ให้เห็นชั้นผ้าทุกชั้นเลย ตั้งแต่หัวหัวชั้นผ้า กลางชั้นผ้าแล้วก็ท้ายๆชั้นผ้านะแม่นะ เออเดี๋ยวตัดโกยลงมาได้นะคะ จะเห็นได้เลยลูกค้าผ้าไม่มีแบบว่าเปื้อนเลอะขึ้นลานะนะคะ ผ้าไม่มีเปื้อนเลอะขึ้นลาลูกค้า ถ้าเป็นกรณีที่ลูกค้าได้ผ้าเสียขึ้นลานะคุณแม่ส่งเคลมน้องเลยจ้ะนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอตอนเปิดกระสอบเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ คุณแม่จ๋าสินค้ามีปัญหาติดปัญหาตรงไหน คุณแม่ส่งวิดีโอนะคะ เข้าหาน้องแอดมินได้อุ้ยน่ารักนะ คุณแม่แบบ street ก็เยอะนะ แบบแฟชั่นหวานๆก็มีเนี่ยเห็นไหมคุณผู้หญิงหวานๆนะคะ ใครเป็นสายแบบเข้าแคมป์ camping นะคะ ลุยๆหน่อยอ๋อเป็น feel แบบว่า adventure adventure หน่อยจะชอบเสื้อผ้าสไตล์นี้นะจะใส่เป็นงานแฟชั่นเก๋ๆวินเทจก็ได้หมดเลย แล้วแต่คุณแม่จะจัดเซตแล้วแต่ลูกค้าจะจัดเซตจัดโทนของร้านตัวเองนะ แต่ว่ามีแนะนำ ให้เอาไปติดร้านนะคะ แนะนำว่าติดร้านเอาไว้ได้เลย มันเป็นงานที่น่าใส่น่าซื้อแฟชั่นสวยนะคะ ประมาณนี้ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัว เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะนะคะ เนื้อผ้าก็ส่วนใหญ่เป็นผ้า cotton นะ cotton denim cotton อ่า cotton หนา cotton ฝ้ายมีผสมนะคะ อาจจะมีผ้าบางๆติดไปด้วยบ้างเนี่ยขาสั้นขายาว หลักๆเป็นกางเกงนะแม่รุ่นนี้ แอล ซี เอส มีกระโปรงติดไปให้ลุ้นบ้างนิดหน่อย ใครชอบแนวกระโปรงล้วนๆที่เป็นแบบชุดเอี๊ยมกระโปรงล้วนๆนะ ให้แนะนำไปดูอีกรหัสหนึ่งได้เลย รุ่นนี้จะเน้นไปที่กางเกงค่ะนะตำหนิทุกอย่างจะเจอประมาณไหนบ้าง ผ้าขาดเสียต้องซักซ่อมสายฉีกขาดอะไหล่แตกหักชำรุดจากการที่อัดกระสอบมาแน่น ลูกค้าซิปเสียแตกหักมีโอกาสเจอค่ะทุกอย่างเลยหนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้า หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะคะ เพราะว่าตัวนี้อัดก้อนมาแน่นนะ อัดก้อนมันแน่นไฮดรอลิกอัดมาแบบแน่นๆปักๆเก้าสิบโลคุณแม่ค่ะ กระดุมแตกหักซิปเสียชำรุดมีโอกาสเจออยู่แล้วแน่นอนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้ารับได้งานมือสองจัดได้เลย King แอล ซี เอส นะคะ รหัส King แอล ซี เอส นะ วันที่รีวิวตอนนี้เหลือแค่หนึ่งลูกรีวิวแล้ว แต่ถ้าใครดูรีวิวแล้วชอบลูกรีวิวก็ F ลูกรีวิว ใครอยากได้ลูกใหม่ก็ไปถามลูกใหม่ได้เลย สั่งซื้อได้สองช่องทางนะคะ จะเป็น Facebook Page sabuyorder ขายส่งเสื้อผ้ามือสอง หรือ ไลน์ Official โกดัง sabuyorder ได้เช่นกันค่ะลูกค้าขานะคะอ่ะเดี๋ยวน้องแบมโกยล่างๆขึ้นมาได้เลยจ้ะนะคะ ลูกค้าขาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวน้องจะให้ชมล่างๆด้วยนะ อุ้ยสีดี สีดี พาสเทลเยอะ ย้ำว่าเป็นงานจากจีนค่ะแม่ งานจากจีนรุ่นนี้อาจจะไม่ได้เน้นลุ้นแบรนด์เยอะ แต่ไปเน้นสีสัน เน้นทรงสวย เน้นความใหม่ ความสะอาดของผ้านะคะ เนี่ยสีพาสเทลวัยรุ่นวัยรุ่นออกเยอะนะ คุณแม่ไปคัดงานโทนแบบเนี้ยแขวนหนึ่งราวสีแฟชั่น โทนดำไปอีกหนึ่งราว เซตเป็นงานขาวดำอ๋อขาสั้นขายาวขายคนละราคา หรือบางคนไม่ซีเรียสเป็นงานเอี๊ยมแฟชั่นราคาเดียวทั้งร้านก็ทำได้เหมือนกันลูกค้า สวยๆเยอะมาก ชุดเอี้ยมหมีขายาว ชุดเอี้ยมหมีขาสั้นนะคะ คละกันหมดเลย แล้วสีแฟชั่นออกเยอะตามสไตล์งานจีนนะ ลูกค้าไซส์ก็กลางๆนะคะ S M L X L ค่ะ ลูกค้าไซส์ไซส์วัยรุ่นนะคะไซส์สาวๆนะ ใครชอบลูกรีวิวทักมาสั่งซื้อได้เลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะ กับน้อง King LCS แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่จะเป็นรีวิวตัวไหนบ้างฝากติดตามทางหน้าเพจโกดัง sabuyorder ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ